เอาแล้วเปิดไฟไหมเปิดไฟไหม เปิดเลยครับเปิดเลยครับ โอ้ยเดือดเดือดสวยงาม สวยงามครับสวยงาม
นี่ครับเราก็กินอย่างนี้เลยครับเหมือนแบบหม้อไฟเลยครับ
หม้อไฟหม้อไฟ
นี่ครับนี่ครับฝากินแบบเกาหลีเลยครับ
เกาหลีเกาหลี
นี่
นี่กินปลอมนะครับกินปลอมไม่ได้กินจริงนะครับโหหน้าตาเขาจริงจังเหมือนเขาจะกินจริง
ๆนี่ครับ เขานึกถึง feel กินมาม่าครับ
<laughs> ใช่ใช่
ต้องแย่งกันครับ
ใช่ใช่
แย่งเส้นกันนะครับ
โอ้โห บีมเอาไปเยอะบีมเอาไปเยอะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับแม่บี
ทำอาหารครับนี่เรามีหม้อสุกี้
อันนี้เป็นหม้อสุกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่มันกินไม่ได้นะครับมันเป็นของเล่นเดี๋ยวให้แม่บีอธิบายครับต้องทำยังไงครับ
นี่อุปกรณ์เขาก็จะมีมาให้นะในชุด
ก็คือเนี่ยกล้องของเล่นที่เราซื้อมาป๋าแกะออกมาแล้วก็คือ
เขาก็มีแบบวิธีทำให้ดูนี่เราใส่น้ำลงไปในหม้อ
ใส่น้ำลงไปในหม้อ
ใส่ผงอันนี้เข้าไป คนละลายแล้วก็ค่อยเอาสีมาบีบนะ
อ๋อฮะ
นี่สี
มันจะเป็นเหมือนในรูปนี้ใช่ไหม
ใช่
เป็นเส้นๆอย่างนี้
แล้วแต่เราจะเล่นว่าเราจะทำแบบไหน
เหมือนหน้ากล้อง
เป็นเส้นก็ได้หรือว่าเอามาใส่บล็อกแม่พิมพ์อย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นรูปต่างๆโอเค อันนี้ต้องใส่ถ่านนะครับกี่ก้อนนะครับใส่ถ่านกี่ก้อนก้อนใหญ่3ก้อนเราใส่เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยครับมาขั้นตอนแรก
ใส่น้ำไปก่อน
ใส่น้ำครับแก้วเดียวไม่น่าจะพอมั้ง
น่าจะ
พอป่ะ ต้องให้เกินขีดตรงเนี้ยที่ป้าเห็น นี่ต้องใส่ผงสีขาวก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่จับตัวเป็นก้อน
ใส่ให้หมดเลย
ใส่ซองหนึ่งก่อน
หนึ่งซองก่อน
แล้วก็ คน เอาตะเกียบคนเบาๆนะบีมคนเบาๆคนต้องให้มันละลายใช่ไหมบี
ใช่ ตอนนี้เรากำลังทำการปรุงน้ำซุปอยู่นะครับ
เราเคี่ยวน้ำซุป เคี่ยวน้ำซุปเคี่ยวน้ำซุปไปจิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มบีมลองดิ จิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มเฮ้ยละลายแล้วว่ะ
เขามีไฟด้วยนะ ลองเปิด
อ๋อลองเปิดสิ
นี่
โอ้
โอ้นี่มีฟอง
อุ้ยเดือดเลยอ่ะ อ๋อนอนเอาแล้ว ควันขึ้นเปล่าเอาแล้วฟองมาจากไหนได้ไงอะบี
น่าจะเป่าจากตรงนี้เดี๋ยวค่อยเปิด
เดี๋ยวค่อยเปิดลองหมุนดูกันรอบๆวนรอบๆโอ้เดี๋ยวขอดู นี่ไงนี่ไง
เส้นแล้ว
ใช่ อันนี้คือวิธีทำประมาณนี้โอ้
บีมต้องลาดให้แบบว่าเป็นเส้นกระจุยกระจาย
โอ้ เปิดไฟแล้วนะ
พอกันพอกันพอ
เปิดไฟยังเปิดไฟยังเปิดไฟให้สุกยัง
เปิดเลยเปิด
โอ้ยเดือดแล้ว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 
อุ้ยตอนนี้
คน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 
น้องบีมกำลังทำเส้นอยู่นะครับเส้นบะหมี่
โอ้ เอา บีสั่งเลยบีสั่งเลยเอาเมนูอะไร
เอาบะหมี่เหลืองครับหนึ่งชาม
เอาบะหมี่เหลือง
แต่อันนี้มันบะหมี่ส้มนะ
นี่บะหมี่พิเศษครับสีส้ม
เดี๋ยวไปเอาชามก่อนไปเอาชามก่อน เอาช้อนเหรอช้อนเส้นเหรอโอ้ช้อนเส้นมันก็ล่วงออกหมดดิเพราะมันใหญ่
นี่ ทำแบบนี้
เฮ้ยเข้าท่าเข้าท่าเส้นล่วงโอ
พ่อ้ค้าเอาบะหมี่แห้งปูนะ
ปูเหรออ๋อ้
โอ ย
ผลิตเนื้อปูมาบีม
อยากกินมากเลยอ่ะ
ต้องทำไงครับปู โอ้โหเอาแล้ว บีมอย่าให้ลดนะไม่งั้นมันจะไม่ค่อยสวย ทำปูก่อนรอแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้ารอแป๊บหนึ่งรอปูก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ต้องใช้สมาธิ
รอปู เราใช้สมาธิ ปูนี้สดๆจากทะเลเลยนะครับสดๆจากทะเลเลย โอ้แล้วไงต่อไปครับยังไงต่อไป เอาใส่ตรงนี้ ช้อนเส้นครับช้อนเส้น โอ้ยน่ากินนะเส้นเงาเงางามเส้นเงางาม
โอ้ ย
ปูมาปูลงมาต้มเลย หย่อนลงมา ดูซิว่าปูจะร่อนออกมาไหม บีมปูหลุดแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวหนีบให้ลูกค้าเอา ปู มาแล้วปูมาแล้วปูมาแล้ว โอ้นี่ปูหรือมือคนครับเนี่ย
มือเลย
โอ้เชฟไม่สะอาดเลยเชฟใช้มือเลยเหรอ
ล้างมือแล้ว
อ๋อ เฮ้ยทำไมปูแบบว่าพับไปงั้นนะ แบบขี้ปูให้สวยงามด้วยนะ <laughs> ไม่เป็นปูแล้ว
พ่อค้าขอปลาด้วยท็อปปิ้งปลาท็อปปิ้ง
นี่ เอาไปเลยปลาโลมาปลาโลมา
อุ้ยกินปลาโลมาเลยเหรอ
ใช่กินไปเลยทั้งตัวปลาโลมา ปลาโลมาเอาสีอะไรดีครับบีมสีม่วงไหมสวยดี
ใช่ครับสีม่วง
ได้โอเคโอเค มา เราจะใส่ปลาโลมาลงไปแล้ว โอ้ ใส่เลยครับผมจุดไฟให้นะครับ
นี่ ใส่แล้ว
นี่ตรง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 ครับตรงตรงรอก่อนครับรอให้มันหลุดออกมาอุ้ยมันพับอะ
ก็เมื่อกี้น้ำเดือดปลาโลมาเลยพับ
ปลาพับปลาพับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งบีมให้เขาเซ็ตตัวก่อนเดี๋ยวค่อยตักขึ้นงั้นผมเปิดแก๊สเลย
ก็เป็นรูปโลมาเลย
โอ้อันนี้โลมาหรือลูกปลาฉลามหัวค้อนครับเนี่ย
ปิด
โอ้สุกแล้วสุกแล้วขึ้นได้เลย
สุกแล้ว
นี่ไงโลมา
โลมาโลมา
ได้อยู่ได้อยู่
เสิร์ฟก่อนเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟให้ลูกค้ากินก่อน เชฟเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยครับ
โอเคครับ
โอ้ยอยากจะกินเย่แล้วเนี่ย
อันนี้กินไม่ได้นะครับเราบทบาทสมมุตินะเป็นของ
โอ้ดูเส้นสิ
เส้นยังยืดอยู่เลยอ่ะ
ดูสิโอ้โห เส้น
เข้าท่าเข้าท่า
เหนียวนุ่มเลย
โอ้ยบะหมี่บะหมี่
อร่อยจังเลยครับไหนไหนไหนขอปูหน่อยครับโอ้ดูปูสิมาเป็นตัวเลย
ปูตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ว้าวสุดยอดเลย
งำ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 
ปลาโลมาปลาโลมา
โอ้ปลาโลมาก็น่ารัก กินได้ไหมเนี่ยปลาโลมากินได้ไหมครับ
ได้ครับ
สุกแล้วกินได้ครับกินเลย
โอ้โห
ราดน้ำหน่อยไหมครับ
ยังครับเดี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำครับ
เดี๋ยวชามต่อไปลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำแนะนำเป็นเมนูบะหมี่น้ำปลาดาวนะครับ
โอ้โอเค
ร้านเรามีปลาดาวด้วย
บะหมี่น้ำปลาดาว
ใช่
โอ้ไหนลองซิ
เชฟ โอ้โหใส่เส้นลงไปแล้ว เส้นลงไปแล้วแล้วยังไงครับเส้นลงไปแล้วยังไง ห้ามจุ่มลงไปไม่งั้นมันจะตันนะครับพอแล้วเส้นเยอะเกินลูกค้ากินไม่หมด จุดไฟ
เร่งความเร็วหน่อย
เร่งความเร็วเร่งความเร็วครับโอ้ยนี่เดือดมากเลยอะ ไฟร้านเขาแรงจริงๆ
บะหมี่น้ำปลาดาวเป็นยังไงนะ
บะหมี่น้ำปลาดาว
พิเศษเลย
ใช่ มีเสียงด้วย
เสียงเตือนว่าเดือดแล้ว
อ๋อติ๊ดติ๊ดคือสุกแล้วใช่ป่ะ
โอ้โห
แล้วไงต่อครับเชฟ
ตักบะหมี่ลงไปเลยครับแล้วค่อยใส่น้ำ
โอเคครับโอเคครับเอาบะหมี่
พิเศษครับ
พิเศษ
ต้องลองครับอันนี้เมนูแบบเชฟคิดขึ้นมาเองใช่ไหม
ใช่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 โอ้โหนี่เชฟระดับมิชลินสตาร์เลยนะครับ อ๋อตักน้ำซุปตักน้ำซุปอาจิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มอุ้ยเอางี้เลยเหรอ
ตักมาทันใจ
โอ้ ทำปลาดาวก่อนครับ ลูกค้าอย่าเพิ่งกินนะครับต้องรอปลาดาวก่อนนะครับ
บะหมี่น้ำปลาดาว
ใช่ สูตรพิเศษครับ เฉพาะร้านเรานะครับ
อร่อยที่สุดในโลกเลยนะ
เจ้าเดียวในประเทศไทยครับ ขั้นตอนนี้ยังไม่เปิดไฟใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
เชฟโชว์เชฟโชว์
โชว์ฝีมือ
อ้าวมันลอยครับเชฟมันลอย
ไม่เป็นไร
วันหลังทำงี้ว่าง่ายดิ จุดไฟจุดไฟจุดไฟ โอ้ยเดือดจัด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  โทโบโทโบ ต้องรอเสียงตีดใช่ไหม สุดยอดเลยอ่ะตีดแล้วติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
โหเหมือนเสียงไมโครเวฟเลยครับ
ใช่ใช่ใช่มันเสียงไมโครเวฟเลย ปลาดาว ที่ตักอีกอย่างไม่มีเหรอตักได้เปล่า อ๋อให้ดีนะให้ดีนะ มีน้ำปลาดาว
เดี๋ยวแถมอีกหนึ่งอย่างนะครับ
เมนูอะไรครับเชฟ
เกล็ดน้ำแข็ง
อะไรนะ
เกล็ดน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
โอ้อัน
เกล็ดน้ำแข็งโชว์เลยครับ
นี้แบบว่าของหวานครับของหวานเกล็ดน้ำแข็ง
อ๋อเชฟโชว์เลย โชว์เลย เชฟต้องกดให้มันสม่ำเสมอนะให้มันโดนน้ำสม่ำเสมอครับเชฟ รอก่อนนิ่งนิ่งไว้ก่อนเชฟ นิ่งไว้ก่อนครับ เริ่มลอยแล้วเชฟเริ่มลอยแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วเกล็ดน้ำแข็งต้องจุดไฟไหมเกล็ดน้ำแข็งเนี่ย
ว้าว
ไม่ต้องครับเพราะเดี๋ยวละลาย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง อ๋อ
นี่เมนูพิเศษครับของหวาน
เหมือนแมงกะพรุนเลยอะ อ๋อนี่ของหวานใช่ไหม อ๋อเกล็ดน้ำแข็งของหวาน
มีผลไม้ด้วยนะครับ
สวยเลยครับ
ผลไม้เหรอครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ลูกค้ากินของคาวให้เสร็จก่อน
ว้าวสวย เส้นนี้แบบสุดยอดเลยครับ
ทำเมนูรอก่อนนะครับ
ให้ลูกค้ากินไปเรื่อยๆ
งอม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 
ทำเมนูรอเหรอครับเมนูอะไรครับ
ใช่ครับ เมนูแอปเปิ้ล
โอเคทำไปเลยครับแอปเปิล
โหอร่อยมากเลยครับบะหมี่ปลาดาวโหดูสิ
เป็นไงรสชาติโหปลาดาวของจริง
รสชาตินี่ สมแล้วที่ได้มิชลิน
ปลาดาวของจริง
ระดับภัตตาคารเลยนะครับ
โอ้ดูสิงอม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  ไหนชิมขนมหน่อยนะ
เกล็ดน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็ง
โอ้เกล็ดน้ำแข็ง
เนี่ยเชฟเรากำลังจะเสิร์ฟผลไม้แล้วนะครับ
โอ้ ร้านนี้ของกินเยอะจริง
ใช่ใช่ใช่ โอ้มาแล้วแอปเปิลมาแล้วแอปเปิลมาแล้วต้องจุดไฟไหมเชฟ
ไม่ต้องครับ
อ๋อผลไม้ไม่ต้องจุดไฟนะครับ
เดี๋ยวกลายเป็นผลไม้ย่าง
เซ็ตตัวแล้วเหรอเชฟ
เทเร็วไปเนี่ยเห็นปะเลยไหล แอปเปิ้ลไหล
โอ้แอปเปิลครับแอปเปิลนิ่มแอปเปิลนิ่ม
แอปเปิ้ลสงสัยโดนหนอนเจาะครับก็ใช้สองมือช่วยกันประคอง
มาครับพร้อมเสิร์ฟแอปเปิล เมนูอะไรต่อไปครับเชฟ
ต่อไปก็ผีเสื้อครับ
ผีเสื้อครับผีเสื้อโชว์เลยครับเชฟ โอ้เชฟผสมสีเหรอครับวิสุดยอดเลยอะผีเสื้อสองสีผีเสื้อ two-tone
นะครับ
ตรง
โอ
เต็มแล้วครับ
เค เต็มแล้วครับ ปล่อยลงแช่ไว้ก่อนนะครับให้เซ็ตตัวก่อนนับ1 ถึง 20
หนึ่ง
เขย่าเบาๆเขย่าเบาๆเห็นไหมหลุดเลย โอ้สวยงาม
ต้มด้วยต้มด้วยนะครับ
ต้มด้วยครับโอเคผีเสื้อต้มจัดไป ต้มเดือด เดือดอุณหภูมิสูงสุด โอเค สุดยอดไปเลยผีเสื้อต้มไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน โอ้โหเด็กชอบเด็กชอบ สุกแล้ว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 
จึ๊บ เอาถ้วยมาครับ
ถ้วยครับถ้วยครับอ๋อ เชฟแถมให้ใช่ไหมเนี่ยปนไปเลย สุดยอดสุดยอดนี่เราได้มาหลายเมนูเลยนะครับเนี่ย
อยากกินสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่ มา เรามาดูสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แบบพิเศษ
แบบพิเศษเหรอ
ใช่ครับ
กี่สีครับกี่สี
สองสีครับ
จัดไปเลยครับสตรอเบอรี่แบบพิเศษ
แล้วก็ใส่สีแดงลงไปครับ
จัดไปเลยครับจัดไปเลยครับสุดยอดไปเลย โอ้ สวยงามมาก
เสร็จแล้วครับ
ทำเลยทำเลยทำเลยแช่เลย นับ1 ถึง 20เหมือนเดิมครับ
ไหลแล้ว
ไหลแล้วไหลแล้ว โอ้ ยืดโอ้ แสดงว่าพอยิ่งใส่เยอะเราต้องแช่นานหน่อยมันยืดครับ ต้องต้มไหมต้มไหม
ไม่ต้องต้มครับ
อ๋อไม่ต้องต้มนะครับโอเค ไปรวมกันหมวดหมู่ผลไม้นะครับ ว้าว แจ๋ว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 นี่สวยงามป๋าชอบเส้นที่สุดเพราะว่ามันเหมือนจริงเส้นอะแล้วทำง่ายนะทำไหมทำเส้นไหม ทำเส้นทำเส้น ทำเส้นก่อนครับ เนี่ยดูดิบีบลงไปเขาก็จับตัวเป็นก้อนเลยอะเส้นเนี่ยทำง่ายสุดพอแล้วบีมเดี๋ยวหมดเปลือง ต้มความเร็วสูง
เดี๋ยวเราจะเอา ท็อปปิ้งใส่ลงไปในหม้อเลยนะสุกี้เดี๋ยวเราจะกินในหม้อเลยใช่ไหม
แม่บีบอกจะใส่ลงไปให้หมดเลย
ใส่เลยนะบีมใส่ท็อปปิ้งลงไป
อ๋อใส่รวมสุกี้สุกี้ราเมง เอาแล้ว เอาแล้วเปิดไฟไหมเปิดไฟไหม เปิดเลยครับเปิดเลยครับ โอ้ยเดือดเดือดสวยงาม สวยงามครับสวยงาม
นี่ครับเราก็กินอย่างนี้เลยครับเหมือนแบบหม้อไฟเลยครับ
หม้อไฟหม้อไฟ
นี่ครับนี่ครับฝากินแบบเกาหลีเลยครับ
เกาหลีเกาหลี
นี่
นี่กินปลอมนะครับกินปลอมไม่ได้กินจริงนะครับโหหน้าตาเขาจริงจังเหมือนเขาจะกินจริง
ๆนี่ครับ เขานึกถึง feel กินมาม่าครับ
<laughs> ใช่ใช่
ต้องแย่งกันครับ
ใช่ใช่
แย่งเส้นกันนะครับ
โอ้โห บีมเอาไปเยอะบีมเอาไปเยอะ เป่าด้วยนะระวังร้อนเป่าด้วยเป่าด้วย โหหน้าเขาหิวมากครับ
คีบท็อปปิ้งออกมาด้วยครับ
ท็อปปิ้งท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
นี่ โอ้
ปลาดาวปลาดาวปลาดาวครับ
พออยู่นานๆแล้วยิ่งพองนะ
จริงเหรอ
นี่ไง
พองใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเหรอ
เขาจะพองขึ้น
น้ำยาตัวนี้มันสุดยอดมาก เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
ใส่น้ำใส่น้ำ
ใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำ
ดูปูสิ
กินปลอมนะห้ามกินจริงนะน้องๆอันนี้คือกินปลอมนะครับไม่ได้กินจริงนะครับของเล่นนะครับกินไม่ได้นะครับ
ของเล่นครับ
ป๋าย้ำหลายรอบนะครับกินไม่ได้นะครับ
ดูปูปูสวยมากเลยของขึ้นเห็นปะ
เกล็ดหิมะก็สวย
ใช่ตัวใหญ่
เนี่ย
ใช่พองขึ้นจริง
เขาก็จะเป็นแบบอวบๆขึ้นเนี่ย
แข็งขึ้นใช่ไหม เจ๋ง
เมนูของหวานต้องแยกไว้ก่อนนะครับ
โอเคก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย